พลาซ่า
ค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าวันนี้ครับเป็นการเอาใจคนที่ชื่นชอบรองเท้าหนังและเป็นหนังวัวแท้ 100% ด้วย
แล้วบอกเลยค่ะว่าราคานี่ดีดีคุณภาพก็ดีมากด้วยค่ะ
เป็นเกรดส่งออกเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันครับแต่ไปพบกับคุณแพมก่อนนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะแจกของปังๆอีกแล้วค่ะผู้โชคดีในวันนี้นะคะจะได้รับเป็นพัดลมไอน้ำจากสมาร์ทโฮมนี่เลยนะคะใครอยากได้ของดีๆฟรีๆแบบนี้นะคะสามารถส่งรายชื่อเข้ามาในรายการแซ่บพาซ่าค่ะส่วนไทยแซ่บในวันนี้ใครกำลังหารองเท้าหนังดีๆ 100% เลยนะคะเป็นหนังวัวแบบแท้เลยราคาเนี่ยบอกเลยว่าดีดีไปทำความรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
วันนี้เราอยู่กับคุณแม็กซ์ค่ะ เจ้าของร้าน Tenderloin ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับคุณแม็กครับ
ะ
พี่สวัสดีครับ
ต้องถามกันเลยว่าจุดเด่นของรองเท้าหนัง Tenderloin นี่คืออะไรครับ
อืม
จุดเด่นของผมนะครับก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำธุรกิจค้ารองเท้าหนังเนี่ยมาประมาณ30กว่าปีแล้วฮะ
อ๋อแสดงว่าคุณแม็
อืม
ใช
กเป็นรุ่นที่ 2แล้ว
่ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นประสบการณ์เรื่องการทำรองเท้าหนังนี่บอกเลยว่าแน่นแน่นอน
อืม
ใช่ครับก็จากคุณพ่อคุณแม่จุดเด่นของรองเท้าผมก็คือว่าผมจะใช้เป็นหนังวัวแท้นะครับ100%เลยแล้วก็
อ๋อ รวมถึงข้างในด้วยเหรอคะ
ใช่ครับในตัวแผ่นรองพื้นด้วยข้างในทุกอย่างซับในครับก็จะเป็นหนังหมดเลย
อ๋อ
โอ้ย
เพราะฉะนั้นมันจะทนมากถูกไหมคะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีการเย็บพื้นรองเท้าทุกคู่ครับ
อื
อ
อ๋อเป็นการ
ม
า
เย็บไม่ได้เป็นการติดกาว
ใช่ครับผม
อ๋อฉะนั้นในเรื่องของพอเป็นการเย็บปุ๊บเนี่ยพอเจออากาศที่เปลี่ยนแปลงหรือเจออากาศที่ไม่ได้เหมาะสมกับรองเท้า พอเย็บมันจะแน่นกว่าทนกว่า
ใช่ครับบางท
อ๋อี
กาวที่ใช้ทำรองเท้าเนี่ยครับก็จะมีอุณหภูมิที่ทำให้กาวเสื่อมสภาพ
อื
อ่า
แล้วก็ทำให้พื้นหลุดได้
ม ค่ะ
ก็เลยแก้ปัญหาโดยการเย็บพื้นรองเท้า
อืม
อ๋อไหนขอลองชมหน่อยนะคะ
แทนครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ได้ครับใช่ครับ
คือเราเย็บไปเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้โห
เราไม่ได้ทำ
ตรงข้างหลังเนี่ยครับ
ไม่ได้ติดเนาะอ๋อเนี่ยที่เป็น
ก็จะเป็นเย็บหมดเลยใช่
อ๋อเข้าใจแล้วนี่มีรอยเย็บแบบ
นี่เป็นเย็บติดแบบนี้เลย
ใช
นี้เลยนะคะ
่
แต่ผมชอบ
เพราะฉะนั้นแน่น
ใช่อย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยนะเมื่อกี้ผมมีโอกาสสัมผัสรองเท้าเขานุ่มตั้งแต่ภายในยันภายนอกเลยอะเพราะเดิมที
อืม
อืม
รองเท้าหนังอะพอบอกว่าทำด้วยหนังวัว 100% ปุ๊บมันจะมีความแข็งด้านใน
อ
ใช่ครับ
แต่เนี้ยนุ่ม
ืม
อืม
เอาละถ้าอย่างนั้นเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของร้านเนี่ยที่ทำขึ้นมารองเท้ารุ่นแรกเลยคือรุ่นไหนครับคุณแม็ก
โอเค รุ่นแรกที่ทำเลยนะครับรองเท้าจะเป็นตัวคัชชูนะครับสีดำเนี่ยครับผม
อ๋อค่ะอัน่
นี
ตัวเนี้ย
นี้แบบเหมือนผู้ชายใส่ทำงานกันเนาะ
ใช่ใส่ทำงาน
หนุ่มออฟฟิศหรือว่าเด็กรองเท้านิสิต
<laughs> ใช่ครับผม
สมัยก่อนผมจะซื้ออย่างนี้ใส่ตอนปี1ปี
ใช
อ๋
2 นี่อย่างนี้
่
อ
นะอย่างนี้มันเป็นยังไงครับ
ตัวรุ่นแรกเนี่ยฮะคือราคาเนี่ยจะอยู่ที่
ก็คือราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างฮะ
1,200 บาทครับผมก็เย็บพื้นเหมือนกันแล้วก็
ฮะ อ๋อ
ทางร้านเนี่ยฮะก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ครับ
จะทำรุ่นเนี้ยส่งออกนอกด้วย
อ
อ๋อื
อา
มเพราะฉะนั้น
โอ้รุ่นนี้คือ
ครับ
คุณภาพส่งออก
ขายดี
ใช
แต่ว่าราคาแค่1,200
่ ใช่ครับผม
เป็นหนังแท้ๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ราคาดีมากจริง
อันเนี้ยผมเคยมีประสบการณ์อย่างหนึ่งนะเวลาเป็นนิสิตตอนซื้อราคาเนี่ยมันถือว่าแบบอุ้ยแพงนะแต่ถ้าคุณคิดจริงๆซื้อแล้วใช้นานๆ
<chuckles> อืม
ทนไง
ใช่ครับ
คุ้มมาก
มันคุ้มกว่าครับ
นะอันนี้เป็นรุ่นแรกถัดมาเป็นแบบหนังเงาขึ้นมาหน่อยที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้
อืม ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้ก็ ผมกับน้องชายเนี่ยก็มาต่อแล้วจากคุณพ่อคุณแม่
ครับ เป็นรุ่นเราแล้วรอบนี้
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการพัฒนาดีไซน์
อ๋อ
ครับ
เนี่ยครับก็จะเป็นหนังเงาแล้วก็จะมีอะไหล่เพื่อเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์
อา
รองเท้าให้ดูสวยขึ้นครับสีทองสีเงิน
ค่ะ แล้ว
แล้วแต่ชอบครับ
หัวก็จะดูแหลมขึ้นดูสมัยใหม่ขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
โอ้ดูสิโอ้แต่ผมชอบอย่างนะความเงาของรองเท้าเขาดูดิฮะว่าทุกอย่างมันดีไซน์ทันสมัยจริง
อืม ครับผม
อืมแล้วเงาอย่างงี้เราดูแลยังไงอะคะ
ๆเนาะ
การดูแลก็คือง่ายๆเลยครับก็แว็กซี่ครับผม
อืม
ทั่วไปเลยที่ใช้ขัดรถหรืออะไรอย่างเงี้ยตามร้าน ค้าทั่วไปเลยสามารถซื้อได้ครับ
ที่ซื้อได้เลย
สีดำสีน้ำตาลก็แค่ลงแล้วก็เอา
อ๋อ
ค่ะ
ฟองน้ำขัดเอาเฉยๆครับ
อ๋อ
โอ้คุณแม็กผมมีปัญหาอย่างหนึ่งผมอยากรู้ว่าพอเป็นรองเท้าหนังเนี่ยเวลาใส่แล้วรองเท้ามันกัดเราเนี่ยทำยังไงฮะ
จริงๆมันขึ้นอยู่กับรูปแบบของ ความสูงของส้นรองเท้าเนี่ยครับ
อื
ครับ
ม
ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ประมาณ
นิ้วหนึ่งได้ไหมฮะประมาณไหม
ประมาณนั้นครับ
แล้วก็เท้าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยเนาะต้องมาลอง
ก็ ใช่ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้มาลองดีกว่าครับ
อื
อืม
ม
นะอันนี้จะเป็นรองเท้าเงาของผู้ชาย
แต่ว่าแอบเห็นด้านนี้มีของผู้หญิงด้วยเหมือนกัน
ครับผม <chuckles> ครับ
เนาะทางนี้
ก็ของผู้หญิงเนี่ยครับตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้ทำเลยนะรองเท้าผู้หญิงแต่น้องชายก็
ค่ะ
โอเคไหนๆเราทำแล้วมาถึงรุ่นเราแล้วเราก็ลองมาทำผู้หญิง
ทำเถอะเพราะว่าผู้หญิงก็รองเท้า
ใช่ก็
ใช
เยอะ <chuckles>
จะมี่ส้นสูงมีเปิดส้นเนี่ยครับก็ใช้เป็นหนังแท้เหมือนกันทั้งหมด
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีการเย็บพื้นเหมือนกันทุกคู่เลยครับ
ว้าว
โอ้
อืม
เออ
สวยงามนะดีไซน์ทันสมัยมาก
ใช่
ครับ
ดูสิพี่ฝนอย่างนี้ให้พี่ฝนเห็นซื้อไหม
ชอบสิแต่พี่อะเอาจริงๆคือชีวิตจริงใส่ส้นสูงเยอะพี่ก็ชอบแบบส้นเตี้ยๆหน่อย
<chuckles>
ในที่แบบว่า
อ๋อเวลาออกไปบ้านชิ
วันธรรมดา
ใช่ครับ
ลๆ
เออเพราะว่าเวลาทำงานเราใส่ส้นสูงเยอะไงเนี่ยเราก็จะชอบส้นที่มันแบบแบนๆอย่างเงี้ยแหละ
พี่แม็กอันนี้เป็นปัญหาเลยเป็นปัญหาระดับโลกเลย
ใส่สบาย
ครับ
รองเท้าส้นเตี้ยอย่างเงี้ยถ้าบางคนชอบแบบสูงขึ้นมาหน่อยเสริมส้นได้ไหม
เอ่อ
บอกให้ทางที่ร้านทำให้ได้ไหม
ทำได้ครับผม
อ๋อ
ใช่
มีบริการเรื่องนี้เหมือนกัน
มีบริการครับ
โอ้
อืมสามารถทำได้
โอเค
แล้วราคาเป็นยังไงบ้างคะของผู้หญิง
ราคาเนี่ยครับเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 1,200 บาทเท่ากันครับของผู้ชาย
อ๋อ 1,200 เหมือนกันโอ้
สวยงามนะครับแต่ว่ามาอีก
อืม
หนังชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่แบบว่าโอ้เป็นปัญหาแบบว่าใช้แล้วดูแลยาก
ใช่
แต่มันสวยไง
คือนี่เลยแต่มันสวยอะต้อง
โอ
ใช่ครั้บ
แบบ ต้องชอบจริงๆนะนี่ดูฮะนี่คือหนังกลับใช่ไหมครับ
อา ใช่พวกนี้เป็นหนังกลับขนสั้นครับจะมีทั้งขนสั้นและขนยาว
อ๋อ
มันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวขอผมดูหน่อย
โอ้
นี่ครับอันเนี้ยจะเป็นหนังกลับขนสั้นถ้าคุณวาฟี่ดู
อ๋อมันจะมีความละเอียดของ
จับแล้วมัน
ใช
หนัง
่ครับ
อืม
ที่
จะเป็นขนสั้นครับใช่
มากกว่าแต่ว่าจะสั้นเนาะ
ครับผม
ดูฮะดูนะฮะนี่
สวยเชียวเนาะเขาทำแบบว่าดีไซน์ทรงอะไร
อืม
สวยงามมากนะ
มา แล้วอย่างงี้เราทำยังไงคะเวลามันเลอะต้องดูแลยังไงดี
อืม คือหนังกลับเนี่ยครับ ต้องพูดจริงๆเลยว่าการดูแลเนี่ยยากมาก
เพราะฉะนั้นใส่ระวังดีกว่า
อืม
ใช่ใส่ระวังดีกว่าแต่ก็ถ้าเกิดมีการเลอะตรงขอบๆด้านข้างเวลาเราเดินสะดุดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็ทำได้แค่ใช้ฟองน้ำหรือทิชชู่ชุบน้ำครับเช็ด
ค่ะ
เพื่อเอาสิ่งสกปรกออกเท่านั้นเองครับ
เช็ดเบาๆอย่าไปเอาน้ำยาอะไรมาขัดทั้งสิ้นเนาะ
ใช่ครับ
อืมแต่คือ
หนังกลับ
เออ
แล้วพอเป็นหนังกลับราคาเท่าไหร่ครับ
หนังกลับจะอยู่ที่ราคา1,500บาทครับ
อา
อ๋อจะสูงขึ้นมากว่าเดิมนิดนึง
ใช่ครับ
แต่ราคาก็ดีมากอยู่ดีเนาะ
โอ้ดีอยู่ดีอ่ะ
อืม
จริง
จริงแล้วดูที่มีหลายสีด้วยสามารถเลือกหลายสีได้เยอะเลย
เออ
ใช่ครับ
เนาะยังไงผมว่าอันนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบก็สั่งได้เลย
ใช่ครับ
อืม
นะครับอ่ะแต่ถัดมาทางด้านซ้ายมือนี่อันนี้มีความแบบลงการสานลงไปเหรอครับ
อืม ใช่ครับ
มันยังไงฮะอันนี้
คือว่า ตัวสานเนี่ยครับจะเป็นตัวที่ขายดีมาก
อืม
กำลังฮิต
ใช่ครับ
จริงครับ
เพราะว่าข้างในเนี่ย ก่อนอื่นเลยก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเป็นหนังทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
อันเนี้ยจะช่วยในการเสริมฝีมือของช่างทำรองเท้าเข้าไปด้วย
โอ
ในการสานหนั้งครับผม
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าใช้เวลาในการทำขึ้นนานกว่า
ใช่ครับนานกว่าหนังพวกนี้ครับ
อ
โอ
พวกแบืบทั่ว้ไป
มแต่ว่า detail มันสวยไงบางคนชอบแบบนี้ก็ต้องอันนี้แหละแล้วอย่างงี้ต้องแพงกว่าเยอะไหมคะ
ใช่ๆ แพงกว่า300บาทครับก็1,800บาทเท่านั้นเอง
โอ้ก็ไม่
ครับ
ไม่แพงไม่เกิน
แพง
2,000 ผมว่ารองเท้าหนังอ่ะจริงๆราคาที่ผมเคยซื้อปกติเกิน
คุ้ม
2,000 หมดนี่
อืม
อืม
ถือว่าราคาดีแล้วเป็นเกรดส่งออกทุกอย่างมันดีหมดนะอ่ะมาสุดท้ายที่รองเท้าที่เดินง่ายที่สุดละ
อาครับ
sneaker อันนี้ชินที่สุดที่เราเห็นด้านหน้าเลย
ใช่ ก็อย่างที่เห็นนะครับทุกท่านก็เป็นหนังเหมือนกันครับ
ครับ
อืม
ใช้เป็นหนังทั้งหมดเลยเหมือนกัน
อืมแต่ว่าดีไซน์เป็นแบบวัยรุ่นใส่ได้ทุกวัย
อืมครับ ใช่ไปลุยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
ครับชอบใส่
แบบนี้เท่าไหร่ครับ
แบบนี้อยู่ที่1,200บาทครับผม
1,200 บาทเอาล่ะ
สวยเชียว
อืม
ผมว่าคุณผู้ชมเห็นแล้วก็คงอยากจะแบบรีบช็อปแล้วแต่ปัญหาคือไม่รู้ไซส์ล่ะถ้า
ครับ
เออ
แบบเรามีไซส์เฉพาะเจาะจงของตัวเองอะทำยังไงครับคุณแม็ก
ก็หนึ่งเลยนะครับผมแนะนำว่าให้มาลองที่ร้านก่อน
อา
ว่าคุณใส่ไซซ์ทางร้านเราได้ไหมหรืออะไรอย่างงี้แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็สามารถสั่งทำได้
ค่ะ สั่งตัดได้
สั่ง
สั่งตัด
ด้วย
ตัดได้เลยครับผม
ได้
อ๋อแล้วอย่างงี้ต้องไปลองที่ไหนคะร้านอยู่ตรงไหนบ้างคะคุณแม็ก
ก็ หน้าร้านจะอยู่ที่คลองโอ่งอ่างครับผมตึก All Way One ครับ
โอ
แล้วก็แต่ส่วนตัวแล้วจะออกบูธไปเรื่อยๆ
้ เอา
อืม
เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าหลายๆที่ครับผม
ล่ะ แสดงว่าก็จะมีการแบบให้ add ไลน์ไปดูว่าที่ไหนยังไงบ้าง
ใช่ครับ
และเห็นว่าจะมีไปออกมาเร็วๆนี้ที่ไหนนะครับ
เร็วๆนี้ก็ที่Paradise Park ศรีนครินทร์ครับผม
อาเผื่อใครใกล้นะคะลองไปลองดูที่นั่นเลยจะได้คู่ที่ถูกใจหรือไม่ก็โทรหาคุณแม็กได้เผื่อว่าไปออกสาขาใกล้ๆบ้านกัน
ใช่ครับ
เอาล่ะ
เนาะ
ครับ
คุณแม็กวันนี้มาทั้งทีมีโปรโมชั่นแน่นอน
ก็โปรโมชั่นนะครับสำหรับรายการแซ่บพาซ่านะครับก็ลด 5%ครับผม
อา
สำหรับลูกค้าที่มานะครับ
และเห็นว่าส่งฟรีทั่ว
ค่ะ
ใช่ครับ
กรุงเทพเลยส่งด้วยตัวเองด้วย
ใช่ครับ
เอาล่ะไปอุดหนุนกันได้เยอะครับรองเท้าหนังมีไว้ติดบ้านผมว่าดีมากๆขอบคุณคุณแม็ก
โอเค
ขอบคุณ
มากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
นะฮะ ช่วงหน้าครับของรางวัลดีๆจากสมาร์ทโฮมมารอคุณผู้ชมแล้วพักสักครู่ครับ
แซบ พลาซ่า
มาค่ะช่วยกันแซ่บวันนี้นะคะเป็นของที่ต้องมีทุกบ้านเลยนึกเมนูอะไรไม่ออกนะต้องกินข้าวกับน้ำพริกค่ะ
อืม ใช่
อันนี้แพมบอกเลยแล้วน้ำพริกร้านนี้นะคะจากร้านน้ำพริกคุณอุบลค่ะเขาบอกว่าน้ำพริกของเขาเนี่ยเผ็ดจัดจ้าน
จริง อืม อืม
10เนี่ยให้10เลย
โอ้โฮ
ในเรื่องของความแซ่บและเผ็ดนะคะเขาบอกว่าหอมสมุนไพรเข้มข้นใส่ให้แบบเต็มที่เลยค่ะแซ่บถึงใจพาสเจอไรส์อย่างดีเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
ทีนี้มาดูนะคะว่าเขามีอะไรบ้างมีน้ำพริกนรกแมงดาค่ะ
อื
นี่เลยนะน่ากินมากๆแล้วมีน้ำพริกปลาร้าค่ะ
ม ค่ะ
ปลาร้าของเขาปรุงสุกเรียบร้อยแล้วก็คือผัด
อาเพราะฉะนั้น สะอาดไม่ต้องห่วง
สะอาดไม่ต้องห่วงเลยค่ะไม่ใส่วัตถุกันเสียปริมาณคืออัดแน่นค่ะและมีอีกตัวหนึ่งน้ำพริกไข่เค็ม
อืม โอ๊
ถ้าใครชอบรสชาติแบบว่าเข้มข้นหอมไข่เค็มนะแนะนำเลยอันนี้
ย อืม
น้ำพริกของเขาบอกเลยว่าราคาปกติเนี่ยอยู่ที่กระปุกละ120 บาทแต่วันนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นเนี่ยดีงามมากๆเขาไม่เคยขายราคานี้มาก่อนค่ะในรายการแซ่บพาซ่าเท่านั้นฟังดีๆค่ะปกติ120
ค่ะ
บาทเราไม่ขายค่ะ89 บาทต่อกระปุกเท่านั้นนี่คละได้เลยและสามารถ
อ๋อ
add ไลน์ค่ะรับโค้ดส่วนลดเพิ่มอีก50 บาท
เหรอ
นี่รีบ add ไลน์มาเลยนะคะ
โอ
รีบเลย้ค่ะส่งมาเลยอยากจะทานแบบว่ารสไหนได้ส่วนลดไปอีกนะคะ
อื ม
และใครสนใจนะบอกเลยว่าตอนนี้มีเป็น packaging สามารถทำแบบว่าซื้อเป็นของฝาก
ค่ะ
สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะโทรมาเลยค่ะ 062-319-7653 ไปค่ะร้านต่อไป
ค่ะอีกร้านหนึ่งมาดูซิ
เมื่อตะกี้คือไทยค่ะอันนี้เรากลับมาเกาหลีบ้าง
อานี่เปลี่ยน โอ้โฮค่ะ
นี่ของชอบเลยจากร้านกิมจิ ชุชุนี่เห็นไหมคะกิมจิของเขาเข้มข้นเขาบอกว่าจุดเด่นร้านนี้เนื้อจะเข้มข้นมากดูสีสิคะคือแบบสดมากไม่ใส่สารกันบูดรสชาติเนี่ยเข้มข้นจัดจ้านและที่สำคัญนะคะความเปรี้ยวได้จากการหมัก
อืม อืม อา ค่ะ
100% ไม่มีการผสมน้ำส้มสายชู
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือธรรมชาติ 100% อันนี้ดีต่อระบบขับถ่ายด้วยเห็นไหมคนเกาหลีเขาจะไม่มีปัญหาระบบขับถ่ายเขาจะกินคู่กับทุกเมนูเลยบ้านเขาผิวสวย
ค่ะ อืม อืม ใช่ ปิ้งย่างอะไรเขาก็กินคู่กับกิมจิหมด <chuckles>
กินแบบนี้แหละค่ะเพราะเขากินของมันเยอะและที่สำคัญท่านผู้ชมซื้อไปนะสามารถเอาไปทำเป็นซุปกิมจิข้าวผัดกิมจิใส่ลงไปเลยค่ะหมู3ชั้นโอ้โหแซ่บค่ะจะบอกว่า1กิโลกรัมเนี่ย230
อา ใช่ อืม
บาทเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็ไซส์เล็กสุด49 บาทเท่านั้นเอง
อืม
จะซื้อแบบว่าลองไปทานดูก็ได้เก็บได้ตั้ง6เดือนค่ะมีเป็นแพ็คส่งแบบนี้ด้วยนะคะส่งไปต่างจังหวัดได้ทั่วประเทศเลยค่ะใครสนใจนะคะสามารถซื้อเอาไปขายต่อด้วยมีเรทราคาส่ง
ค่ะ ค่ะ อา
เรทราคาส่งนะคะแพมแนะนำให้ add ไลน์ไปเลยไปสอบถามเขาและตอนนี้ถ้าซื้อ10กิโลกรัมขึ้นไปร่วมกิจกรรมลุ้นจับทองด้วย
ค่ะ
ดีงามไหมพี่ฝนเนี่ยเราก็อยากซื้อเลยนะแต่ตอนนี้10กิโลเองเพราะว่าเราสามารถเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นได้และถ้าวันนี้นะคะโปรโมชั่นของเราเนี่ยถ่ายรูปตัวเองออกอากาศกับรายการแซ่บพาซ่าซื้อ1แถม1ไปเลย
อืม เก็บได้นาน โอ
ซื้อ้แบบใหญ่แถมแบบกล่องใหญ่เลย
โอ้
ดีงามมากค่ะรีบโทรมาตอนนี้เลยนะคะที่
ค่ะ ดี
088-632-6645 ค่ะส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วแพมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม
เอาล่ะถึงช่วงเวลาแจกของรางวัลแล้วครับ
ค่ะโอ้โฮรายชื่อแน่นๆเลย
นี่ มา นะครับ
นี่คนลึกๆเลยจ้ะ
มา ลึกๆเลยครับ
โอ้โฮ ได้มาแล
มาแล้ววันนี้อุ้ยเดี๋ยวผมเก็บรายชื่อเข้าไปนะไม่ต้องกลัวนะครับ
้ว ค่ะวันนี้ผู้โชคดีคือคุณประทุมทิพย์นาคมังสังค่ะ
นี่วิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน QR code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณเนาะโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ
ค่ะ
ง่ายนิดเดียวใครที่ยังไม่ส่งก็รีบส่งเข้ามาได้นะฮะ
จ้ะส่งมาเยอะๆเลยค่ะอารับสายแล้ว
เอ้ารับสายแล้วด้วย
สวัสดีค่ะโทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าอยู่จังหวัดอะไรคะ
สุพรรณค่ะ
สุพรรณชาวสุพรรณส่งชื่อเข้ามาในรายการใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใช่แบบนี้วันนี้รับไปเลยค่ะพัดลมไอเย็นจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
้
พี่จ๋าที่สุพรรณเป็นไงบ้างอากาศตอนนี้ร้อนไหมคะ
เมื่อคืนฝนตกค่ะ ตอนนี้กำลัง
อ๋
เมื่อคืนฝน
เย็นสบาย
อ
ตก
เพราะฉะนั้นก็น่าจะเย็นๆ
แล้วช่วงสงกรานต์ได้ไปเที่ยวที่ไหนไหมครับ
ไม่ได้ไปเลยค่ะ
นี
อื่
เอาแต่ก็เที่ยวก็ได้ไม่เที่ยวก็ได้เนาะเพราะช่วงนี้สถานการณ์โควิด
ม อ้อ
ค่ะ
ก็ยังแบบ จะได้ปลอดภัยด้วย
ใช่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการพักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็ดูแซ่บพาซ่าส์ของเราไปตลอดนี่แหละอะยังไงเดี๋ยววันนี้ทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ
แหม่ถือว่าช่วงสงกรานต์ก็ได้ของรางวัลดีๆจากสมาร์ทโฮมไปสบายแล้วล่ะเอาละครับพอจบจากรายการเราไปนะครับอย่าลืมติดตามชมนะฮะ
ใช่
เล่บรรพการครับแล้วก็ละครเย็นครับมักกะลีที่รักส่วนละครค่ำคุณหมีปฏิหารอย่าลืมติดตามชมนะครับใครที่เป็นสายวายนี่ต้องติดตามเลยสนุกมาก
ค่ะ ละครครอบครัวด้วยดูกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ วันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า